เด็กๆ วันนี้เดี๋ยวเรามาดู เนื้อหาเกี่ยวกับพื้นเอียงกันนะ ถ้าเราดูตามลักษณะของรูปใช่ไหมจะสังเกตว่ามันจะมีวัตถุวางอยู่บนพื้นเอียง โดยที่รูปนี้ก็คือเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมเริ่มแรกเลย นะคะเราจะทำการแตกแรงกันก่อนนะ แตกแรงเข้าไปในรูปก่อนนะ แตกแรงยังไงถ้า สังเกตจากรูปใช่ไหม มีวัตถุวางอยู่บนพื้นเอียง ภายใต้แรงโน้มถ่วงของโลกใช่ไหม จะต้องมีน้ำหนักเข้ามาเกี่ยวข้องนะ จะต้องมีน้ำหนักเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็คือมีแรง mg นะเข้ามาเกี่ยวข้องตรงนี้ เราก็แตกแรงลงไปนะ หลังจากนั้นเราจะทำการแตกแรงตามแนวการเคลื่อนที่นะ เนี่ยค่ะ แนวราบใช่ไหม แนวดิ่งเราก็แตกแรงนะลงมา แบบนี้นะ จะสังเกตว่า ถ้าเราแตกแรงแบบนี้ลักษณะการเคลื่อนที่มันก็เหมือนกับ เราแตกแรงเป็นแกน x กับแกน y ใช่ไหมคะโดยที่ แนวระดับเนี่ยจะเป็นแกน x แล้วก็แนวดิ่งจะเป็นแกน y นะ หลังจากนั้นเราทำยังไงต่อ มุมที่เราจะใช้นะก็คือให้เราใช้เป็นมุมภายใน นะ ก็คือใช้เป็นมุมภายในเสมอ นั่นก็คือมุมตัวนี้นะจะมีค่าเท่ากับมุมที่เขากำหนดมาให้ตรงนี้ค่ะ มุมเซียต้าตรงนี้นะ จะมีค่าเท่ากันเสมอ มีค่าเท่ากันยังไงเราไปดูตัวอย่างนะ สมมุติว่ามีวัตถุวางอยู่บนพื้นเอียงใช่ไหมคะโดยที่มุมตรงนี้ครูกำหนดให้เป็น มุม 30 องศา หลังจากนั้นเราก็ทำการแตกแรงตรงนี้ก็จะเป็น mg ใช่ไหม ตรงนี้ก็จะเป็นการแตกแรงตามแนวการเคลื่อนที่ ก็จะ เป็นแนวราบแนวดิ่งใช่ไหม จะสังเกตว่าตรงนี้เนี่ยค่ะ น้ำหนักตรงนี้ มัน ทำมุมตั้งฉากใช่ไหมมันทำมุมตั้งฉาก แสดงว่ามันมีค่าเท่ากับ 90 องศา เราจะสังเกตว่าถ้าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมคะ ภายในมุมภายในจะมีค่าเท่ากับ 180 ใช่ไหมคะ เราก็เอา 30 ไปบวกกับ 90 ใช่ไหม ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ มีค่าเท่ากับ 120 120 แสดงว่ามุมตรงนี้ก็มีค่าเท่ากับ 60 ดังนั้นมุมภายในตรงเนี้ยก็จะมีค่าเท่ากับ 30 เนี่ยค่ะ จะสังเกตว่ามุมภายในจะมีค่าเท่ากับ มุมที่เขากำหนดมาให้ก็คือมีค่าเท่ากันเนี่ยค่ะตรงนี้ดังนั้นเซียต้ามุมเซียต้าตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับมุมเซียต้า ตรงนี้เช่นเดียวกันนะ พอเราได้แบบนี้แล้วเราทำยังไงต่อหลังจากนั้นนะคะเด็กๆก็ทำการแตกแรงนะใกล้ cos ไกลไซน์ cos x sin y ตรงนี้เราก็จะแตกได้ว่า mg cos เซียต้าใช่ไหมคะฝั่งนี้ก็จะแตกได้ว่า mg sin เซียต้าใช่ไหมคะแล้วมันก็จะมีมุมที่กดลงมา บนพื้นที่กระทำกับวัตถุใช่ไหมคะนั่นก็คือเป็นแรงปฏิกิริยานั่นเองตรงนี้ครูก็จะให้เป็นแรง N นะพอเราแตกแรงเสร็จแล้วนะเราก็ไปดูวิธีการคำนวณดูซิว่า เราจะ นำหลักการตรงนี้ไปใช้เกี่ยวกับการคำนวณได้ยังไงนะก็ไปดู กรณีที่1นะไปดูกรณีที่1กรณีที่1เนี่ยค่ะครูจะ ให้ เป็นกรณีที่มัน ไม่มีแรงเสียดทานนะ ถ้าไม่มีแรงเสียดทานแบบนี้เราจะสังเกตว่า แรงที่กระทำกับวัตถุในแนวราบจะมีแค่แรงเดียวนั่นก็คือแรง mg sin เซตาใช่ไหมคะเราก็ใช้ซิกมา F เท่ากับ ma นะใช้กฎข้อที่2ของนิวตันนะก็จะได้ว่า mg sin เซตาเท่ากับ ma นะ โดยที่จากสมการตรงนี้เราจะสังเกตว่ามันจะมีมวลที่เหมือนกันใช่ไหมเราก็ทำการตัด มวลตรงนี้ออกไปได้เลย ค่าที่ได้ถามว่าเราจะได้ค่าอะไรออกมา เราจะได้ค่าความเร่งออกมานั่นก็คือความเร่งจะมีค่าเท่ากับ g sin เซียต้านะความเร่งจะมีค่าเท่ากับ g sin เซียต้า พอเราได้แบบนี้แล้ว ตรงนี้จะเป็น เงื่อนไขกรณีที่มันไม่มีแรงเสียดทานมาเกี่ยวข้องใช่ไหมไปดูกรณีที่2กรณีที่2เนี่ยค่ะครูจะ ให้ มีแรงเสียดทานมาเกี่ยวข้องนะก็คือเป็น กรณีที่มันมีแรงเสียดทานมาเกี่ยวข้องมันก็จะมีอยู่หลายๆเงื่อนไขแต่ว่าครูก็จะยกตัวอย่าง อยู่หนึ่งเงื่อนไขให้พวกเราดูนะเงื่อนไขที่1เลยนะครูก็ เป็นเงื่อนไขกรณีที่ วัตถุนะ พยายาม ถลายลงนะถลายลงนะ โดยที่ตรงนี้ครูจะ ให้เป็นกรณีที่วัตถุมันเริ่มถลายแบบนี้เริ่มถลายลงนะครูจะให้ วัตถุมันเริ่มถลายลงแสดงว่าแรงเสียดทานที่ ที่มาเกี่ยวข้องกับกรณีนี้ก็คือ มันเป็นแรงเสียดทานประเภทไหนคะ มันก็เป็นแรงเสียดทานสถิตใช่ไหมคะ เป็นแรงเสียดทานสถิต ถามว่าเราจะใส่ตรงไหนอะเขาบอกว่าวัตถุพยายามถลายลง แสดงว่าวัตถุเคลื่อนที่ลงด้านล่าง ถ้าเราจะใส่แรงเสียดทานเข้าไป เราก็ต้องใส่ตรงข้ามกับแรงที่มันทำให้วัตถุเกิดการเคลื่อนที่ใช่ไหมเราก็ใส่ตรงนี้เข้าไปเนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแรงเสียดทานสถิตนะก็คือครูใส่ Fs เข้าไปจะสังเกตว่าในแนวราบเนี่ยค่ะ มีแรงกระทำกับวัตถุอยู่ 2 แรงใช่ไหมคะก็คือมีแรง mg sin เซตากับ Fs นะครูก็ใช้กฎข้อที่ 2 ของนิวตันเหมือนเดิมซิกมา F เท่ากับ ma นะก็นำแรง 2 แรงนี้มาทำอะไรกัน มาลบกันใช่ไหมคะก็จะได้เป็น mg sin เซตาลบ Fs เท่ากับ ma นะ เท่ากับ ma พอเราได้สมการแบบนี้แล้ว เราก็ไปแตกใช่ไหมมันก็จะได้เป็น mg sin เซตาลบ มิว s คูณด้วย n เท่ากับ ma แบบนี้นะ โดยที่ค่า n ตรงนี้เนี่ยค่ะ ถามว่าเราสามารถหาค่าได้ไหม เราสามารถหาค่าได้ก็คือ จากกฎข้อที่ 1 ของนิวตันใช่ไหมคะซิกมา F เท่ากับ 0 โดยที่เราจะใช้แรงขึ้นเท่ากับแรงลง นั่นก็คือแรง N ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ mg cos เซตาใช่ไหม mg cos เซตาเราก็เอาค่า n ตรงนี้ไปแทนในสมการก็จะได้ว่า mg sin เซตาลบ มิว s mg cos เซตาเท่ากับ ma นะ เช่นเดียวกันจะสังเกตว่าจากสมการนี้ค่ะ คือมันจะมีตัวแปรที่เหมือนกันนั่นก็คือมวลใช่ไหมคะเราก็ตัดไปนะค่าที่เราหาได้ถามว่าเราหาค่าอะไรได้เหมือนกัน นั่นก็คือความเร่งนะ ความเร่งก็จะมีค่าเท่ากับ g sin เซตาลบมิว s g cos เซตานะ นี่ก็คือความเร่งที่เราหาได้จากสมการนี้นะ มันก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของโจทย์นะว่าเขาต้องการให้เราหาอะไร เดี๋ยวเราจะไปดูในกรณีที่เราทำโจทย์ปัญหากันนะคะว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไง เราจะใช้หลักการตรงไหนเข้ามาช่วยนะ คือตรงนี้ครูก็ขออธิบายไว้คร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะ เราไปเจอกันตอนทำโจทย์นะคะ โอเค ไปเจอกันเลย โอเค